สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเครื่องกลไฟฟ้า 1 สำหรับวันนี้เราก็จะเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงครับ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงก็คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกลนั่นเอง ในที่นี้นะครับก็จะประกอบด้วย 3 หลักการนะครับที่มีข้อเกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง นั่นก็คือเรื่องของขั้วแม่เหล็ก โดยปกติแล้วนะครับขั้วแม่เหล็กก็จะต้องมีเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ 2 ก็คือเรื่องของตัวนำนั่นก็คือทองแดงนะครับ หรือขดลวดที่ไปพันอยู่ในโรเตอร์นะครับ ในที่นี้เมื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปก็จะทำให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็กรอบขดลวดตัวนำนั่นเอง 3 นะครับ เมื่อเรานะครับนำตัวนำนะครับไปวางอยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ เมื่อเราจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็กรอบขดลวดตัวนำนั่นเอง ไปกระทำเข้ากับเส้นแรงแม่เหล็กของแกนขั้วนะครับ ในที่นี้นะครับมันก็จะเกิดในส่วนของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ ที่ทำให้เกิดการผลักดันของ โรเตอร์นะครับทำให้เกิดการหมุนของมอเตอร์นั่นเอง สำหรับสไลด์นี้นะครับก็จะพูดถึงความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กนะครับ ที่เกิดขึ้นกับขดลวดตัวนำนั่นเอง ในเบื้องต้นนะครับเราทราบกันอยู่แล้วนะครับ ในมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนั้นนะครับ ก็จะพูดถึงขดลวดตัวนำซึ่งขดลวดตัวนำเมื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ รอบขดลวดตัวนำนั่นเอง ซึ่งเส้นแรงแม่เหล็กนี้นะครับ หากมีจำนวนขดลวดนะครับ หลายๆ ขดลวดหรือจำนวนมากๆนะครับ ย่อมส่งผลให้เส้นแรงแม่เหล็กรอบขดลวดตัวนำนั้นนะครับ มีจำนวนที่มาก ในที่นี้นะครับอาจส่งผลนะครับ ในเรื่องของการสร้างสนามแม่เหล็กเช่นเดียวกัน เราพิจารณาในรูปขอไข่ก่อนนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ ที่เป็นในส่วนของแม่เหล็กถาวรนะครับ แล้วก็ ขดลวดตัวนำนั่นเอง ในที่นี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันขดลวดตัวนำเนี่ยในแต่ละตัวเนี่ยจะมีในส่วนของสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณรอบๆของขดลวดอยู่แล้ว เนื่องจากอะไร เนื่องจากเราจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปในขดลวดนะครับ มันทำให้เกิดการ เหนี่ยวนำนะครับทำให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ รอบๆขดลวดตัวนำนั่นเอง เมื่อรูปขอไข่นะครับ เป็นการพิจารณาในส่วนของกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้านะครับ เราจะเห็นในส่วนของความหนาแน่นของสนามแม่เหล็กนะครับ ที่เกิดขึ้นบริเวณด้านบนของรูปขอไข่นั่นเอง เมื่อเปรียบเทียบนะครับกับรูปคอควายเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลออกนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของความเข้มของสนามแม่เหล็กนะครับ ที่ด้านล่างมีความเข้มมากกว่านะครับ ในขณะเดียวกันที่กระแสไฟฟ้าไหลออกนะครับ ในที่นี้นะครับทิศทางการเสริมของสนามแม่เหล็กนั้นนะครับ เมื่อพิจารณาหากกระแสไฟฟ้าไหลเข้านะครับ สนามแม่เหล็กนะครับ ด้านบนนะครับของขั้วแม่เหล็กเนี่ยจะมีอำนาจมากกว่า หรือมีค่าความเข้มข้นมากกว่านะครับทำให้ลวดตัวนำเนี่ยมันอยู่ในลักษณะของด้านล่างนะครับ เมื่อสนามแม่เหล็กด้านบนนะครับ มีในส่วนของความเข้มข้นน้อยนะครับ ขดลวดตัวนำนั้นนะครับ จะถูกดีดขึ้นไปด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำให้เราเห็นภาพในส่วนของการหมุนของโรเตอร์นั่นเอง เมื่อพิจารณานะครับ มันจะเป็นตามลักษณะขององศาในการเคลื่อนที่นะครับ ในส่วนของสนามแม่เหล็กนั้นนะครับ เมื่อเราพิจารณานะครับ สนามแม่เหล็กเนี่ยจะเกิดการผลักดันในส่วนของโรเตอร์นะครับทำให้เกิดการเคลื่อนที่เป็นมุมนะครับ 360 องศาหรือเป็นลักษณะวงกลมนั่นเอง ในที่นี้นะครับ ก็จะมีส่วนนะครับสำคัญนั่นก็คือเรื่องของเส้นแรงแม่เหล็กสนามแม่เหล็กนั่นเอง สำหรับแรงที่เกิดขึ้นบนตัวนำและทิศทางนั้นนะครับ เมื่อเราพิจารณาตามลักษณะของสไลด์นะครับ จะสังเกตได้เห็นว่านะครับ มีในส่วนของสนามแม่เหล็กนะครับ ที่เดินทางจากขั้วเหนือไปสู่ขั้วใต้นะครับ แล้วบริเวณส่วนกลางนะครับ เราจะเห็นแท่งตัวนำนะครับ ซึ่งแท่งตัวนำนี้นะครับ จะขยับหรือเกิดการเคลื่อนที่นะครับ มีผล 2 ปัจจัยด้วยกัน 1 ก็คือเรื่องของตัวแปรที่เกี่ยวข้องในเรื่องของความยาวนะครับของตัวนำ 2 ก็เรื่องของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนำนั้นนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีส่วนตัดกับเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ ซึ่งเส้นแรงแม่เหล็กที่มีส่วนตัดนี้ก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ จากหลักการเบื้องต้นที่เราเห็นในสไลด์นี้นะครับ ก็จะทำให้เกิดการหมุนนะครับ หรือเกิดการเคลื่อนที่ของตัวนำที่อาศัยการผลักดันของสนามแม่เหล็กนั่นเองครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ กับการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง จากสไลด์นะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของรูปที่1นะครับ หรือตำแหน่งที่ 1 ที่มีในส่วนของแม่เหล็กนะครับ ที่เป็นแม่เหล็กถาวรกับคอมมิวเตเตอร์นะครับ หรือบริเวณส่วนกลางที่เขาเรียกว่าโรเตอร์นั่นเอง ในที่นี้นะครับ ถ้าตามตำแหน่งนะครับ หรือตามรูปที่ 1 นี้นะครับ เราก็จะเห็นทิศทางการเคลื่อนที่ของสนามแม่เหล็กนะครับ เห็นในส่วนของทิศทางการหมุนนะครับ เห็นขั้วของการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปที่เป็นในส่วนของการจ่ายไฟตรงนะครับ หลักการเบื้องต้นนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไปบริเวณส่วนกลางนะครับ ที่ถูกเชื่อมต่อระหว่างคอมมิวเตเตอร์กับขดลวดนั้นนะครับ โดยอาศัยการ ต่อของแฝงถ่านที่สัมผัสกับคอมมิวเตเตอร์อยู่นะครับ จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่นะครับ ในที่นี้นะครับก็จะเกิดการเคลื่อนที่แบบ ทิศทาง ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราก็จะเห็นในลักษณะของ ส่วนที่1นะครับหรือตำแหน่งที่ 1 เรามาดูกันต่อเลยครับในตำแหน่งที่ 2 ครับ ตำแหน่งที่ 2 เราก็จะเห็นเช่นเดียวกันนะครับ เป็นทิศทางการเคลื่อนที่ของสนามแม่เหล็กนะครับที่เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ บริเวณส่วนกลางนะครับ ที่เป็นขดลวดตัวนำที่ต่อกับคอมมิวเตเตอร์นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในส่วนของ โรเตอร์นั่นเอง ในที่นี้นะครับเราจะเห็นทิศทางการเคลื่อนที่ของตำแหน่งที่2นะครับ โรเตอร์หรือบริเวณส่วนกลางนั้นนะครับเกิดการผลักดันนะครับของ เส้นแรงแม่เหล็กนะครับทำให้เกิดทิศทางการเคลื่อนที่ที่เป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากนะครับ สไลด์ที่ 3 เห็นไหมครับ เมื่อเกิดการเคลื่อนที่ในลำดับต่อไปในลำดับที่3นะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของการเคลื่อนที่แบบ ลำดับที่ 3 นั่นก็คือเรื่องของ การจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปและเกิด การผลักดันของอาร์เมเจอร์นะครับ หรือบริเวณขดลวดอาร์เมเจอร์นั้นนะครับ เกิดการผลักนะครับในส่วนของ แม่เหล็กถาวรนะครับ ในส่วนของการจ่ายไฟเข้าไปนะครับ บริเวณขดลวดตัวนำนั้นนะครับทำให้เกิดทิศทางการเคลื่อนที่ของสนามแม่เหล็กนะครับ แต่ทิศทางการเคลื่อนที่ของสนามแม่เหล็กนะครับ ในเบื้องต้นของสไลด์ที่ว่าผมเคยพูดมานะครับ เรื่องของสนามแม่เหล็กที่เกิดความหนาแน่นนะครับ ด้านบนและด้านล่างที่แตกต่างกันนั้นนะครับทำให้เกิดการเหนี่ยวนำที่มีผลต่อสนามแม่เหล็ก นั่นก็คือเรื่องของความหนาแน่นที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนมุมหรือเปลี่ยนองศาของคอมมิวเตเตอร์นะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับโรเตอร์บริเวณส่วนกลางเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนที่หรือเกิดการหมุนสลับกันไปนะครับ ในมุม 360 องศาตามลำดับนะครับ เห็นไหมครับ รูปที่ 4 นะครับ เราก็จะเห็นในเรื่องของการกลับนะครับ มา หมุนนะครับ ในส่วนของทิศทางตั้งฉากนะครับ ในที่นี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการหมุนด้วย สภาวะของสนามแม่เหล็กนะครับ ที่มีอำนาจหรือความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กที่แตกต่างกันนั่นเอง จากทั้งหมดนะครับใน 4 ลักษณะหรือ 4 ตำแหน่งที่กล่าวมานะครับทำมุม 360 องศา เปลี่ยนสภาพตาม การจ่ายไฟหรือการจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับ ที่เป็นลักษณะของการจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไปบริเวณส่วนกลางนะครับนั่นก็คือขดลวดตัวนำที่ถูกต่อกับคอมมิวเตเตอร์นะครับ ที่มีแปรงถ่านสัมผัสอยู่นะครับ เรื่องของสนามแม่เหล็กบริเวณส่วนกลางนี้นะครับทำให้เกิดการผลักดันที่ทำให้เกิดการหมุนนะครับ เป็นลักษณะของการทวนเข็มนาฬิกานั่นเอง ถ้าสมมุติว่าเราต้องการกลับทิศทางการหมุนนะครับ เราก็กลับได้โดยวิธีการสลับแหล่งจ่ายนะครับ เปลี่ยนจากการจ่ายไฟฟ้าที่เป็นทางด้านบวกนะครับ ในส่วนของ ขวามือนะครับ กลับไปจ่ายแทนทางด้านซ้ายมือนะครับ นั่นก็คือสลับขั้วนั่นเอง มันก็จะทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของ โรเตอร์นะครับ หรือคอมมิวเตเตอร์เนี่ยนะครับ เกิดการสลับทิศทางหรือการสลับทางหมุนนั่นเอง ในขณะที่ตัวนำนะครับเกิดการหมุนอยู่นะครับ การตัดของสนามแม่เหล็กนะครับ หรือเส้นแรงแม่เหล็กนั้นนะครับ ตัดกับแกนขั้วก็จะเกิดในเรื่องของแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่ขดลวดนั่นเอง ซึ่งตามกฎแล้วนะครับ การเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำหรือเกิด การเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กนั้นนะครับ ก็จะมี1กฎที่มาเกี่ยวข้องนั่นคือกฎมือฝานะครับ ซึ่งเราก็อธิบายกันไปแล้วนะครับ ว่ากฎมือฝามีลักษณะอย่างไรนะครับ ในที่นี้นะครับสำหรับแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำนี้นะครับ ที่จ่ายก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงดันไฟฟ้าต้านกลับนะครับ มันมีทิศทางการ ไหลนะครับของกระแสไฟฟ้าที่ตรงข้ามกับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนั่นเอง ซึ่งนะครับแรงดันไฟฟ้าต้านกลับนี้นะครับ จะเกิดขึ้นกับขดลวดตัวนำนะครับ ที่หมุนตัดกับ แรงดันไฟฟ้านะครับ ที่เป็นในส่วนของสนามแม่เหล็กนะครับ ที่ขั้วแม่เหล็กนั่นเอง ในกรณีนี้นะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ สามารถเขียนสมการนะครับ แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำได้ดังนี้ นั่นก็คือในเรื่องของ EA เท่ากับนะครับฟีต้านะครับ PN ส่วน 60 นะครับ คูณด้วย ZA นะครับ อันนี้เป็นสูตรตายตัวนะครับ ในการหาค่า แรงดันไฟฟ้าต้านกลับนั่นเอง แรงบิดและกำลังกลที่อเมเจอร์นะครับ ในส่วนของแรงบิดก็คือโมเมนต์ของแรงที่เกิดจากการหมุนนั่นเอง ซึ่งได้จากผลคูณระหว่างแรงกับแขนของแรงนะครับ ซึ่งแรงบิดในที่นี้ก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรนะครับ ในเรื่องของสมการของแรงบิดนั้นนะครับ ก็จะเท่ากับ T นะครับ เท่ากับ FR ซึ่ง T เนี่ยนั่นก็คือแรงบิด F นะครับนั่นก็คือแรงทั้งหมดของตัวนำนะครับ ที่อยู่บนตัวนำนั่นเอง มีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ ในส่วนของ R นะครับ ก็คือรัศมีนะครับ หรือ armature นั่นเองครับ กำลังกลนะครับ หมายถึงกำลังที่เกิดขึ้นบน armature นะครับ ในขณะที่ armature นั้นหมุน โดยปกติแล้วนะครับ การแปรสภาพจากพลังงานไฟฟ้าที่จ่ายเข้ามายังพลังงานกลที่ armature นั้นนะครับ ก็จะมีหน่วยนะครับเป็นจูลต่อวินาทีนั่นเอง เมื่อพิจารณานะครับจะเห็นว่านะครับงานที่เกิดขึ้นนะครับ พิจารณาตามจำนวนรอบนะครับ เป็นอัตราส่วนต่อรอบนั่นเอง ในที่นี้นะครับก็จะได้สูตรสมการนะครับในเรื่องของ พลังงานกลนะครับ หรือกำลังในที่นี้นะครับ จะใช้สูตรในส่วนของ W เท่ากับ Fs นะครับ ในส่วนของ W นั่นก็คืองานนะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันเมตรนะครับ และในส่วนของ S นั่นก็คือเรื่องของระยะทางนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรนั่นเอง ในที่นี้เราจะพิจารณาในส่วนของกำลังที่เกิดขึ้น1รอบนะครับ นั่นก็คือการนำมาคูณกับแรงและก็ระยะทางนั่นเองสำหรับ กำลังงานกลครับ มาดูต่อเลยนะครับ ในส่วนของ armature ที่หมุนด้วยความเร็วรอบ1รอบนะครับ ก็จะได้ระยะทางมานะครับ เท่ากับ S นะครับ S นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ2 pi r นะครับ ซึ่งในจำนวนรอบที่ armature หมุนนี้นะครับ ก็จะแทนเท่ากับ1รอบนั่นเอง สูตรที่ได้นะครับ W เท่ากับ Fs นะครับ และเท่ากับนะครับ F 2 pi R ในที่นี้นะครับเมื่อเรามาพิจารณากันจะเห็นในส่วนของจำนวนรอบนะครับที่เกิดขึ้นก็คือ 1 รอบต่อวินาทีกำลังกลที่ได้นะครับจึงเท่ากับนะครับ F 2 pi R นั่นก็คือต่อจูลวินาที ในที่นี้นะครับเมื่อพิจารณาเราจะสังเกตว่ามีจำนวนรอบเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจากสูตรเราก็นำจำนวนรอบนี้นะครับไปแทนในสูตรในการหาค่าสมการนั่นเอง จากสูตรที่2นะครับเราก็จะเห็นในส่วนของ PM นะครับเท่ากับ2 pi f rn เราทำการแทนค่านะครับในส่วนของ T นะครับเท่ากับ FR และ N เนี่ยก็คือจำนวนรอบนะครับที่ มีหน่วยต่อวินาทีนะครับแต่ในที่นี้นะครับมันถูกเปลี่ยนเป็น n ต่อนาทีนะครับจากสูตรที่2นะครับเราก็จะเห็นในส่วนของ mn เท่ากับ2 pi tn ส่วนด้วย60นะครับ ซึ่ง mn นะครับเท่ากับ 0.105 tn นะครับเรานำในส่วนของ PM นะครับ PM ในที่นี้ไปแทนค่าในส่วนของกำลังกลที่ armature ได้เลยซึ่งมันก็จะมีหน่วยเป็นวัตต์นั่นเองครับเป็นลักษณะของ Simplex Rep นะครับซึ่งมีจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กนะครับเท่ากับ 62.5 มิลลิเวเบอร์ ซึ่งในที่นี้นะครับเมื่อมอเตอร์ทำงานนะครับก็จะมีแรงบิดที่ armature นะครับเท่ากับ 8 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งความเร็วรอบทั้งหมดนะครับ 1,200 รอบต่อนาที ซึ่งจากโจทย์นะครับเราก็จะคำนวณหาค่า จำนวนแรงดันนะครับที่เป็นแรงดันไฟฟ้าต้านกลับที่ armature อย่างที่2นะครับนั่นก็คือเรื่องของกำลังทางกลนะครับที่ armature นั่นเอง โดยสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับเมื่อพิจารณาตามลักษณะของสไลด์เนี่ยสรุปออกมาเป็นนะครับ P เท่ากับ 6 ขั้วนะครับนั่นก็คือขั้วของ เครื่องที่เป็นในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับส่วน Z นะครับนั่นก็คือจำนวนตัวนำทั้งหมด N นะครับจำนวนรอบนะครับ ลักษณะของเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ 62.5 มิลลิเวเบอร์แล้วก็ในส่วนของ P นะครับจะมีค่าเท่ากับ A นั่นก็คือ 6 นะครับ และในส่วนของ T นะครับนั่นก็คือเรื่องของแรงบิดเนี่ยมีค่าเท่ากับ 8 นิวตันเมตรนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาหาในส่วนของแรงดันไฟฟ้าต้านกลับที่ armature นะครับโดยการใช้สูตรนะครับ EA เท่ากับเฟต้านะครับ PNZ นะครับหารด้วย 60A ในที่นี้นะครับเราก็ต้องแทนค่าลงไปในสมการนะครับนั่นก็คือ 62.5 นะครับคูณ 10 ยกกำลังลบ3นะครับคูณด้วย 6 นะครับหลังจากนั้นคูณด้วย 1,200 รอบนะครับตามด้วยจำนวนตัวนำนั่นก็คือ 192 นะครับคิดในส่วนของด้านบนก่อนนะครับหลังจากนั้นได้ค่าเท่าไหร่นะครับเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับนำในส่วนของ 60 คูณ 6 นะครับซึ่งเป็นส่วนของตัวหารเนี่ย มาทำการหารนะครับ ผลลัพธ์นะครับของแรงดันไฟฟ้าต้านกลับนะครับ หรือค่า EA นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นนะครับ 240 โวลต์นั่นเอง เมื่อเราคิดในส่วนของแรงดันไฟฟ้าต้านกลับที่อเมเจอร์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาหาในส่วนของกำลังไฟฟ้าที่เป็นในส่วนของกำลังกลนะครับ ที่เกิดขึ้นกับอเมเจอร์ในขณะที่อเมเจอร์หมุน ในส่วนของ PM นะครับ เท่ากับนะครับ 0.105 TN นะครับ ในสูตรนี้นะครับ เราก็ใช้ในส่วนของ T นะครับ T แรงบิดเนี่ยเท่ากับ 8 คูณด้วยจำนวนรอบก็คือ 1,200 รอบนะครับ หลังจากนั้นนำไปคูณกับ 0.105 นะครับ ซึ่งเป็นสูตรตั้งต้นนะครับของสูตร PM ในเบื้องต้นนะครับก็จะได้ ค่าของกำลังกลนะครับที่อเมเจอร์ออกมานั่นก็คือค่า PM เท่ากับ 1,008 นะครับที่เป็นค่าของวัตต์นั่นเอง ซึ่งผลลัพธ์ที่เราได้มานะครับจำนวน 2 ค่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแรงดันไฟฟ้าต้านกลับ หรือว่ากำลังไฟฟ้ากลนะครับที่อเมเจอร์นะครับ ก็จะใช้ 2 สูตรนี้ในการหาค่าของสมการตัวอย่างนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง หวังว่านักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ จะเข้าใจในส่วนของหลักการเบื้องต้นนะครับของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง ทิศทางการเคลื่อนที่ของสนามแม่เหล็กนะครับ หรือแม้แต่ลักษณะของขดลวดตัวนำที่เกิดสนามแม่เหล็กนะครับ บริเวณรอบตัวขดลวดตัวนำนั้นๆนะครับ หรือแม้แต่การคำนวณนะครับ การหาค่าแรงดันไฟฟ้าต้านกลับ หรือกำลังไฟฟ้าทางกลนะครับ เบื้องต้นที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาบทที่ 3 นะครับ เรื่องนะครับมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาทุกท่าน ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง สวัสดีครับ